ต่อกันที่การจัดกิจกรรมนปช.เคลื่อนพลคนประชาธิปไตยนะครับโดยคนเสื้อแดงกว่า 50,000 คนก็ได้ร่วมเวทีปกป้องประชาธิปไตยของคนเสื้อแดงที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างคึกคักนะครับโดยนายจตุพรพรหมพันธ์ยืนยันว่าคนเสื้อแดงไม่ยอมรับนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 ขณะที่ประธานนปช.สวนกลับม็อบประชาธิปัตย์ที่อ้างว่าต้องการปฏิรูปประเทศซึ่งถือเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นครับ ความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงภาคเหนือที่นัดชุมนุมในจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงสายวานนี้เริ่มต้นที่หน้าสถานีตำรวจภูธรห้างฉัตรจังหวัดลำปางโดยนางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ได้ลั่นกลองรบเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในการปกป้องประชาธิปไตยและการต่อต้านการทำรัฐประหาร โดยมีการนำนปช.อาทินายณัฐวุฒิใสยเกื้อนายจตุพรพรหมพันธ์เข้าร่วมในขบวนดังกล่าวก่อนนำขบวนคนเสื้อแดงจากจังหวัดลำปางและคนเสื้อแดงจากภาคเหนือตอนล่าง 13 จังหวัดเคลื่อนพลด้วยขบวนรถยนต์กว่า 1,700 คันรถจักรยานยนต์แรลลี่ผ่านถนนซุปเปอร์ไฮเวย์มุ่งหน้าไปยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่ โดยเมื่อมุ่งหน้าผ่านอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนมีประชาชนนำรถยนต์รถจักรยานยนต์ส่วนตัวที่ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์สีแดงและธงของนปช.เข้าร่วมขบวนเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ตลอดระยะทางที่ขบวนเดินทางผ่านก็ยังมีประชาชนออกมาให้กำลังใจและนำน้ำและสิ่งของมาแจกผู้ร่วมขบวนทำให้บรรยากาศการเคลื่อนขบวนในครั้งนี้เป็นไปอย่างคึกคักตลอดเส้นทาง ก่อนเปิดเวทีอย่างเป็นทางการนะครับนางธิดาพร้อมแกนนำนปช.ขึ้นตีกลองลั่นกลองรบอีกครั้ง จากนั้นนางธิดาขึ้นปราศัยว่าขณะนี้ม็อบประชาธิปัตย์หมดมุกชาวนาที่จะเอามาเคลื่อนไหวแล้วจึงเปลี่ยนมาโหนประเด็นแบ่งแยกดินแดนสปป.ล้านนาที่จุดขึ้นโดยกองทัพ ซึ่งปรากฏชัดเจนแล้วว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเท็จ ดังนั้นต้องตอบโต้ม็อบประชาธิปัตย์กองทัพองค์กรอิสระที่ไม่เป็นธรรมเป็นยุทธศาสตร์ที่เราต้องตรวจสอบและดำเนินการอย่างเร่งด่วนด้วยความเป็นธรรม ประธานนปช.ปราศัยต่อว่าการที่นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์บอกว่าจะปฏิรูปประเทศไทยนั้นเป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องแต่งที่ให้มีเหตุผลทำไมตอนเป็นรัฐบาลถึงไม่ทำทำไมถึงไม่ปฏิรูปซึ่งทั้งหมดก็คือการหลอกลวงทั้งสิ้นครับ
ทุกอย่างเนี่ยกำลังพังพินาศ และถ้าหากว่าเขาทำแล้วเขาคิดว่าเขาประสบความสำเร็จ อาจารย์ธิดาเจอพวกภาคธุรกิจเอกชนบอกว่าคุณเตรียมตัวได้เลย เมื่อไหร่พวกล้าหลังเหล่านี้ครองประเทศ ก็จะทำให้เศรษฐกิจประเทศล้าหลังเพราะมันจะปิดประเทศ และไม่มีการเลือกตั้งไปอีกนานเหมือนกับมีความคิดจำนวนหนึ่งบอกว่ารถไฟความเร็วสูงไม่ต้องมีทำถนนดินลูกรังให้หมดทั่วประเทศก่อน นี่คือความคิดของคนที่ไม่ต้องการเทคโนโลยี ไม่ต้องการให้การแข่งขันประเทศนี้ก้าวไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นจึงขอเตือน พวกกลุ่มธุรกิจทั้งหลาย ว่าให้หูตาสว่างได้แล้ว ว่าถ้าไปสนับสนุนกลุ่มคนที่มีความคิดทางการเมืองล้าหลังถอยหลังเข้าคลอง ซึ่งนั่นก็คือไม่ต้องการประชาธิปไตย แต่ต้องการเผด็จการคณาธิปไตยโดยอ้างเอาเป็นคนดีมาปกครองประเทศ ถ้าท่านไปสนับสนุน เท่ากับท่านกำลังเอามือมาเชือด ขอยืมมีดให้นายสุเทพมา แล้วก็ให้นายสุเทพเชือดคอหอยของธุรกิจทั้งหมดในประเทศไทยค่ะ
ด้านนายจตุพรปราศัยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรายังอยู่กันได้เพราะต่อสู้ ฉะนั้นวันนี้ยังไม่สูญเสียอำนาจไปและเรายังชนะอยู่ จากนี้ถ้าเวลายังเหลืออยู่ก็จะไปจัดเวทีเคลื่อนไหวกับพี่น้องภาคกลาง ส่วนภาคเหนือภาคอีสานให้เตรียมตัวไว้เพื่อเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ส่วนที่นายสุเทพเรียกร้องนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 นั้นอยากบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้เพราะคนเสื้อแดงจะไม่มีทางยอมให้มีอย่างแน่นอนครับ
นี่แหละครับพวกนี้มีความหวังแล้วว่า ประชุมสภาไม่ได้ภายใน30 วัน เลือกนายกต่อไปไม่ได้ภายใน30 วัน ไอ้สุเทพบอกนายกมาตรา7สถานเดียว สุเทพ คุณคิดคำก็มาตรา7สองคำก็มาตรา7แต่คุณจำปากผมไว้ ไม่ได้หรอกมาตรา7ถามว่าทำไมไม่ได้คนเสื้อแดงไม่ยอมเว้ย แล้วที่สำคัญที่สุด คนที่เสนอมาตรา7กระทำการบังอาจ ทั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสเอาไว้ว่า มาตรา7ไม่เป็นประชาธิปไตย มั่ว นายสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งประกาศว่ารักชาติมากกว่าคนอื่น ประกาศว่าจงรักภักดีมากกว่าคนอื่น ทำไมไม่ฟังพระราชดำรัสของพระเจ้าแผ่นดินเล่าสุเทพเทือกสุบรรณ
นายจตุพรกล่าวด้วยว่าภาระหน้าที่ของคนเสื้อแดงในวันนี้ต้องถามหัวใจว่าที่เราสำแดงพลังเคลื่อนพลมานั้นได้เวลาแล้วที่จะตัดสินใจยืนยันเพื่อต่อสู้ปกป้องระบอบประชาธิปไตย ถามหัวใจพี่น้องพร้อมเคลื่อนไปยังกรุงเทพหรือยังพร้อมประกาศให้อำมาตย์และนายสุเทพได้ยินว่าไม่ยอมโดยเด็ดขาดเราไม่มีวันแบ่งแยกประเทศแต่จะต่อสู้เพื่อประเทศชาติต่อไปครับ